หาทางโป่งแลง แดดอ่อนแสง รำไร เสียงหมากกะลงคอกควาย ไล่หลังมาทางตีนบ้าน หอมกลิ่นดอกแค เคยไต่คันแทนำกัน ก่อนอ้ายสิไปไกลบ้าน เพื่องานเพื่อฮักเฮาสอง เมื่อห่างกันไกลได้แต่ส่งใจไปหา ไหว้วอนศาลปู่ตา นำพาอ้ายหาเงินคล่อง ก่อร่างสร้างฝัน ไกลกันอย่าเป็นห่วงน้อง ประตูหัวใจทุกห้อง ปิดตายรออ้ายคืนมา <coughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอส่งแรงใจ จากปลายทุ่งนาฟ้าแจ้ง พี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้ลืมซี้น พามาชมบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ว่าสิมาขัวหอย ขัวอัน มาก่นกะปู คือสิบ่คือดอก คือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย มาเห็นบรรยากาศแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศให้หมู่เจ้าเบิ่ง ธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ้า สวยงามอีหลีเด้ เบิ่งยามใดก็บ่เปิดบ่เบื่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูหมู่เจ้า ยามแลงใกล้ตะเว็นสิตกดินเนาะ งัวควายก็สิเข้าคอกพี่น้อง ก็ว่าสิมาก่นกะปู คือสิบ่ได้กินดอก คือเบิ่งทรงแล้ว บ่คือทุกคน เอา โอเค พี่น้อง